อยากจะมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้แล้วเพื่อให้ทีมงานอสมเราเนี่ยได้มีประสบการณ์ว่าของตัวเราเองเราก็ได้มีโอกาส ที่ได้เข้าสู่การประกวดระดับชาติเนาะแล้วเรามาดูซิว่าภาคกลางเขาก็ได้ระดับ ภาคแล้วก็มีโอกาสประกวดระดับชาติเหมือนกันเราก็อยากจะมาดูแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันนะว่า บริบทเนาะการทำงานในแต่ละพื้นที่เนี่ยมันไม่เหมือนกันนะคะก็อยากจะมาแลกเปลี่ยนตรงส่วนนี้แล้วก็อีกส่วนนึงก็คือเข้ามาเนี่ยต้องขอชื่นชมนะคะ ก็สมนะคะที่ได้ระดับ ภาคแล้วก็เราติดตรงที่เราแพ้อีสานกันเนาะพี่บัวเนาะ ก็คือมันก็ไม่ได้ทำให้เราเสียใจหรือว่าอะไรหรอกเราคิดว่าผลงานที่เราทำมาเราก็ไม่ได้ตั้งใจว่าเราจะต้องนำมาประกวดหรือว่านำมาแข่งขันกันนะคะเพียงแต่ว่าเราทำสิ่งที่ดีๆแล้วก็ได้มีโอกาสมาแชร์กับเพื่อนได้รู้จักเพื่อนเนาะเยอะไปหมดทีนี้ทีมงานอสมของตำบลวัดไทรของเราเนี่ยนะคะก็ นับว่าโชคดีนะคะเป็นหนึ่งในภาคเหนือ18จังหวัดนะคะ แล้วก็ได้มีโอกาสมาเยือนนะคะภาคกลางมีกี่จังหวัดนะพี่บัว <laughs> 15 25 จังหวัดโอ้โหสุดยอด
ชนที่อยู่ในพื้นที่ในหมู่บ้านของเราแต่เราส่งออกไปข้างนอกเพื่อที่จะให้ที่อื่นเขาได้เห็นฝีมือหัตถกรรมของเราก็คือทำตามหมู่บ้านทำทุกครัวเรือนเลยค่ะก็แล้วแต่ว่าใครจะเป็นคนเย็บคนตัดคนยัดอะไรก็แล้วแต่ก็คือทุกคนก็มีอาชีพ จะว่าเป็นอาชีพหลักก็ได้นะคะเพราะว่าทำกันทุกครัวเรือนนะคะไม่ว่าจะเป็นคนแก่เด็กหรืออะไรเงี้ยก็ทำกันได้หมดแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือ พื้นที่แถวนี้จะมีโรงงานนะคะโรงงานไม่ว่าจะเป็นโรงงานฆ่าสัตว์เป็นแหล่งทำหมูอย่างวันนี้ก็เอากุนเชียงมานะคะก็เอากุนเชียงมาขายด้วยเพราะว่ามันเป็นแหล่งหมูใช่ไหมคะที่นี่ขึ้นชื่อเสร็จแล้วก็จะเป็นโรงงาน ทอผ้าที่จะเอามาทำตุ๊กตาเนี่ยค่ะเป็น หลายๆโรงงานก็คือ มันเป็นแหล่งตุ๊กตาอยู่แล้วก็เลยมีโรงงานเยอะคนอาชีพหนึ่งก็คือไปทำรับจ้างโรงงานนะคะแล้วก็ราชการก็คงจะไม่เท่าไหร่แต่ส่วนใหญ่นี่ก็คือรับจ้าง โรงงานแล้วก็ทำตุ๊กตาทำนานี่ก็คงจะอย่างที่จะบอกว่าพี่นาลีเขาบอกว่าทำนานี่ทุกคนตอนนี้ก็คงจะค่อยๆหายไปแล้วแหละก็คือ ก็จะหันมาทำงานในโลกกันมากกว่าที่จะทำนากันแล้วก็คือพื้นที่บางทีคนก็ขายไปแล้ว ก็จะมองเห็นนี่ก็คงจะไม่เท่าไหร่แต่พื้นที่ทำนาจริงๆก็เป็นอีสานแล้วก็ทางสุพรรณทางอะไรทางโน้นนะคะทางนี้ก็คงจะเป็นรับจ้างมากกว่านะคะพื้นที่ตรงนี้แล้วอีกอย่างบริบทแถวนี้ก็เป็น ที่ จะเป็นที่ราบลุ่มนะคะก็คือเวลาน้ำท่วมก็จะไม่ท่วมเวลาแห้งแล้งก็จะไม่แห้งแล้งก็คือ ราชบุรีนี้เป็นจังหวัดที่แบบ โชคดีมากเลยนะคะไม่มีภัยพิบัติธรรมชาติต่างๆแต่ส่วนใหญ่เหมือนอย่างปีที่ผ่านมาก็คือปี54นะคะเราได้ไปช่วยน้ำท่วมกัน เกือบทุกจังหวัดนะคะประมาณ34ครั้งเหมือนรูปภาพที่เคยติดไว้นะคะก็คือมีช่วย34ครั้งก็คือ ตัวดิฉันเองเนี่ยเป็นอพปรด้วยนะคะแล้วก็เป็นอสมด้วยแล้วเราเป็นโครงการสายลักษณ์แห่งครอบครัวแล้วเราก็นำครัวอาหารเนี่ยไปช่วยน้ำท่วมไม่ว่าจะเกิดภัยพิบัติน้ำท่วมที่ไหนเราก็จะนำครัวอาหารก็คือเป็นโครงการสายลักษณ์ ยกครัวไปเลยค่ะแล้วก็เป็นแหล่งที่รับบริจาค ข้าวสารอาหารแห้งทุกอย่างนะคะแล้วก็ เอานำไปบริ
เซ็นเนี่ยเป็นพัน รายชื่อเนาะ ให้ พบกับ อาจารย์วินัยคงนภาซึ่งเป็นรองประธานหมู่บ้านของเราและเป็นประธานธนาคารโคกระบือกองทุนแม่ของแผ่นดินบ้านบ่อมะกรูดครับเชิญครับ
ครับก็ขอสวัสดีอีกครั้งนะครับสำหรับพี่น้องชาวจังหวัดนครสวรรค์โดยท่านนายกและก็ทีมงานอสมนะครับ วันนี้ก็ดีใจอีกครั้งนะครับที่ได้มีโอกาสได้ต้อนรับในฐานะเป็นแกนนำของศูนย์การเรียนรู้แห่งนี้นะครับ ขออนุญาตคงจะใช้เวลาไม่นานเพราะว่าประเด็นที่จะพูดวันนี้ พี่น้องอสมรวมทั้งท่านนายกท่านจะได้รับความรู้เยอะมากมายเพราะนั้น แกนนำที่นี่แต่ละคนเนี่ยสามารถพูดและอธิบายแต่ละโครงการได้ทั้งหมดแต่ว่าเราคงจะใช้เวลาแบ่งกันแนะนำตัวให้ท่านได้ทราบข้อเบื้องต้นว่าศูนย์เกิดได้อย่างไรเท่านั้นเองนะครับรายละเอียดก็จะลงบ้างเล็กๆน้อยๆนะครับ พูดถึงนครสวรรค์ผมขออนุญาตพูดตรงนี้นิดนึงว่าบังเอิญว่าผม มีน้องสาวอยู่ที่ไปมีครอบครัวอยู่ที่จังหวัดนครสวรรค์ อยู่ที่อำเภอตากฟ้าอยู่ใกล้ๆโรงพยาบาลตากฟ้า แล้วปัจจุบันเขาเป็นโรงงานชฎาทิพย์ เขามีโกดังอยู่12โรง แล้วบังเอิญว่าขณะนี้เนี่ยโกดังเนี่ยเขาได้รับ เป็นโกดังเอกชนนะครับเขาก็ได้รับเป็นที่เก็บของข้าวของรัฐบาลอยู่ขณะนี้12โรงอยู่ตรงนั้นก็อยู่ใกล้ๆกับโรงพยาบาลตากฟ้านะครับนั่นก็คือน้องสาวผมเองนะครับ ผมคงจะขออนุญาตแนะนำตัวของกับผมก่อนนะครับเพราะว่าท่านจะได้วิเคราะห์ได้ว่าศูนย์การเรียนรู้แห่งนี้เนี่ย เขาเกิดขึ้นเพราะบุคคลประ
อันดับที่3เป็นประธานสภาองค์กรชุมชน จังหวัดราชบุรี โดยอีก 50-60 ตำบล อันดับที่4เป็นประธานศูนย์ปฏิบัติการต่อสู้เพื่อชนะยาเสพติดภาคประชาชนจังหวัดราชบุรีแล้วก็เป็นของระดับชาติด้วยเป็นผอ.อำนวยการสำนักเลขาธิการ แล้วก็ยังเป็น เอาอีกหน่อยนะเอาตำแหน่งมันอีกหน่อยไหนๆก็ไหนๆบรรณาธิการสำนักข่าวสื่อชุมชนแห่งชาติ เป็นประธาน ข่าวภาคประชาชนกอรมน เอาอีกหน่อยก็ได้อ่ะก็ ในของตำบลในของอำเภอเนี่ยผมเป็นหมดอ่ะ แต่ในของระดับที่พูดให้ฟังนี่ก็คือของระดับจังหวัด วันนี้ถามว่าทำไมถึงเป็นผมอ่ะ ก็เพราะผมสามารถบูรณาการได้ จับแพะชนแกะทุกอย่างที่ทำมีพลังหมด ไปทำเรื่องของสภาองค์กรเอาอปพรมึงไปช่วยกูสัก400นี่แต่งชุดธรรมดาไป พอมาเรื่องของอปพรสภาองค์กรกองคุณแม่เอ้าสุพรรณบุรีกาญจนบุรีนครปฐม นครสวรรค์อภิวัฒน์เป็นเพื่อนกันประธานอปพรของ จังหวัดนครสวรรค์ชื่ออภิวัฒน์ ก็เป็นเพื่อนกันเอามาสัก500 คนนี้ มันก็จะได้คนประมาณ 4-5 พันท่านนี่ไม่ต้องรอ ผมถึงบอกว่าวันนี้ผม คนมีฤทธิ์ แต่ไม่เคยใช้ฤทธิ์นี้เพื่อไปแก้ปัญหาการเมืองแก้ปัญหาให้กับตัวเอง ผมจะใช้ฤทธิ์นี้ต่อเมื่อฟังให้ดีนะครับ วันที่26ที่จะถึงเนี่ยวันต้านยาเสพติดโลก นี่ผมพูดหลายเรื่องมากเลยนะที่จดให้ทัน เวลาครึ่งชั่วโมงไงขนาดนี้ไปได้แล้ว10 นาทีแล้ว10 นาทีได้แล้ว วันต้านยาเสพติดโลกถามว่าทุกปีจัดที่ไหนจัดที่นี่ปี 2551 จัดคน 30,000 คนมาบ้านบ่อมะกรูดที่นี่ฮะมาที่เนี่ย ไม่มีที่ยืนรถติดกันตั้งแต่ปากทางเลยตำบลบ้านของอัมพาตกิน รถขวางทางคนขวางทางเดินหมดไม่มีทางเข้าสนามเต็มตรงนี้เต็มโรงเรียนเต็มสนามโรงเรียนเต็มวัดเต็มเต็มหมดคน 30,000ไม่มีที่ยืน ผมบอกว่าพี่น้องมาทำไม เขาบอกว่าที่พี่น้องมาเนี่ยต้องการมารวมพลังกับคุณธรรมสันอุบเอิบแห่งบ้านบ่อมะกรูดเพื่อจัดการกับปัญหายาเสพติด ถามว่าแล้วปีนี้ ทุกปีปีที่แล้ว 3,000 คน มาที่สนามปีนี้บอกท่านรองผู้ว่า ท่านปลัดจังหวัดท่านบอกมากหน่อยได้ไหมธรรมสันคือ 3,000 มันไม่ถึงกับยืนแออัดบนถนนก็เลยบอกนายเท่านั้นเอา 4,000 4,000 คนไม่ใช่น้อยนะอยู่ในสนามเนี่ยเต็มหมด สนามเนี่ยจะไม่มีที่ยืนวันที่26ท่านฟังให้ดีนะ ตัวผมเองผมยืนอยู่ตรงนี้ อาจจะลงไปใน เฟซบุ๊กสักหน่อยใครอยากจะช่วยรีบช่วยมาเลยจะใช้เงิน 160,000วันที่16 ธันวาคม มิถุนายนวันต้านยาเสพติดโลก ท่านรู้ไหมครับเครือข่ายของมูลนิธิพลังชุมชนไทยของกรุงเทพ ธรรมสารผมช่วย 40,000เอาละครับฟังให้ดีนะ 160,000 160,000ไม่ใช่เงินน้อยๆนะ 160,000ช่วย 40,000ผมบอกว่า เขาบอกว่าถ้ามากกว่านี้ก็ได้นะผมบอกว่าคุณพูดคำไหนผมขอคำยืนยันคำนั้น 40,000 ก็ 40,000 เมื่อวานไปจังหวัดสปส.จังหวัดบอกพี่ธรรมสัน นายให้ช่วยคุณ 60,000 ผมบอกว่าเฮ้ย มันมากไปหรือเปล่า 60,000 นะคุณกั้นใจพูดกับผมหรือเปล่าเขาบอกว่าถ้าไม่พอนายบอกว่าขอให้เขียนโครงการเพิ่มอีก ได้100,000แล้วเงิน 160,000 ตระกูล ของเนี่ยครับของ ว่องกุศลกิจของโรงน้ำตาลมิตรผลลูกชายเขาเป็นเพื่อนกัน มานั่งคุยเมื่อคืนวานที่จะมาทำขอช่วย 20,000 เหลือ 40,000 ท่านผอ.ศักดิ์ชาติผอ.หนังสือพิมพ์หลักเมืองราชบอกเฮ้ยอย่าให้คนอื่นช่วยหมดก่อนนะ ผมยังไม่ได้ช่วยอีกแล้วบอกว่าเดี๋ยวผอ.เดี๋ยวเอาจากข้างนอกมาก่อนท่านผอ.อาจจะ
ก็ คิดกันมาเป็นเดือนนะคะว่าเราจะไปที่ไหนดีก็จะนึกถึงพี่บัวนะคะเพราะรู้จักพี่บัวก่อนพี่นะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้เราก็อยากจะขอเรียนเชิญนะคะท่านสารวัตรนะคะ กำนันตำบลวัดไทรนะคะคุณมาลัยรัตน์มากล่าวขอบคุณนะคะให้กับทีมทาง
ยืนตรงกลางตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมเปิดไมค์ให้
บ้านบ่อมะกรูดนะคะค่ะ
คนสวยๆต้องยืนตรงนี้
ค่ะดิฉันมาลัยลักษณ์ประเสริฐสุขนะคะ ตำแหน่งสารวัตรกำนันตำบลวัดไทรขอเป็นตัวแทนชาวอสมอบต.วัดไทรนะคะขอบคุณคุณธรรมสารและคุณหทัยรัตน์อิ่มเอิบนะคะ อุ่มเอิบนะคะวันนี้นะคะพวกเรามีความรู้สึกอบอุ่น เพราะท่านต้อนรับเราแบบฝูงนกอินทรีนะคะต้อนรับเราแบบฝูงนกอินทรีไม่ธรรมดานะคะไม่ธรรมดาและเราเลือกไม่ผิดเลยนะคะที่เราได้มาศึกษา เรียนรู้ และมาได้แชร์ ประสบการณ์กับที่หมู่บ้าน บ่อมะกรูดแห่งนี้นะคะและเราได้ความรู้ เราได้เทคนิค เราได้สิ่งที่มันจะนำไปสู่ความสำเร็จนั่นคือปัจจัยที่เราได้รับจากตรงเนี้ย ซึ่งจะไปต่อยอดในหมู่บ้านของเราให้ประสบความสำเร็จอย่างหมู่บ้านบ่อมะกรูดขอบคุณค่ะ
ค่ะแล้วก็ลำดับต่อไปนะคะก็จะขอ
ถ่ายรูป
ข้างหน้าใช่ไหมถ่ายรูปขอมอบของที่ระลึกนะคะ
ท่านผู้ชมครับวันนี้อสม.และแกนนำอบต.วัดไทรอำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์ ได้มาเยี่ยมบ้านบ่อมะกรูดอย่างเป็นทางการครับ ท่านปลัดวิทยา จันอูปลัดอบต.วัดไทรนะครับได้เป็นผู้นำมาแล้วก็คุณนารี สุวรรณชนะนะครับอสมดีเด่นระดับภาคกลางระดับภาคเหนือ นะครับวันนี้มาด้วยปี 2556 เนี่ยได้นำอสมแกนนำผู้ใหญ่บ้านกำนันสารวัตรกำนันแล้วก็เจ้าหน้าที่ของอบต.มาดูงานบ้านบ่อมะกรูดดูเรื่องแรกเลย ว่านกฝูงใหญ่ ของบ้านบ่อมะกรูด ทำไมถึงไปคว้ารางวัลอสมดีเด่นระดับภาคกลางถึง2 คนคือผู้ใหญ่สุวรรณศรีนาคแล้วก็คุณหทัยรัตน์อุ่มเอิบนะครับแล้วมาดูงานเรื่องของชุมชนเข้มแข็งมาดูเรื่องของการบริหารการจัดการชุมชนอย่างไรถึงเป็นชุมชนพึ่งพาตนเองได้ นะครับหลังจากดูแล้วทั้งหมดเนี่ยอยากฟังความรู้สึกของท่านปลัดหน่อยครับแสดงความรู้สึกหน่อยว่ามาบ้านบ่อมะกรูดแล้วเห็นอะไรแล้ว ท่านมีความ คิดเห็นอย่างไรครับเชิญครับท่านครับ
ครับก็ต้องขอสวัสดีนะครับพี่น้อง ชาวบ้านบ่อมะกรูดนะครับ แล้วก็ศูนย์เรียนรู้ชุมชนบ้านบ่อมะกรูดแห่งนี้ ก็มาก็ทึ่งนะทึ่งในความสามารถ ในการบริหารจัดการนะครับ ซึ่งสามารถรวมกลุ่มต่างๆ มาไว้ณจุดเดียวกันได้นะครับ ทาง พี่น้องชาวองค์การบริหารส่วนตำบลวัดไทรโดยเฉพาะกลุ่มอสมของพวกเราเนี่ยนะครับได้มาฟังการบรรยายวิธีการบริหารจัดการแล้วก็รู้สึกนะครับ ที่นี่จะมีความสามารถมากนะครับ แล้วก็คิดว่าพวกเราคงจะได้นำแนวทางของที่นี่ไปขยายผลต่อในชุมชนของตำบลวัดไทรให้มีความ ก้าวหน้านะครับ ที่เราทำอยู่ให้มีความทัดเทียมกันให้มากยิ่งขึ้นนะครับ
ฟังคุณนาลีสุวรรณชนะอสมดีเด่นระดับภาคเหนือ ปี 2556ครับแสดงความรู้สึกนะครับเชิญครับ
ค่ะก็ดิฉันนารีสุวรรณชนะนะคะ ก็มีความรู้สึกเป็นเกียรตินะคะ แล้วก็ที่ได้รับการต้อนรับจากชาวบ้านนะคะบ่อมะกรูดโดยเฉพาะพี่บัวนะคะ แล้วก็สามีแล้วก็ครอบครัวของพี่บัวนะคะ ที่ให้การคิดเห็นแลกเปลี่ยนเรียนรู้นะคะ ระหว่างสาขาการจัดการเนาะแล้วก็บริหารชุมชนนะคะ ของภาคกลางและภาคเหนือนะคะ ตรงนี้ดิฉันในฐานะที่เป็นผู้นำแล้วก็ตัวแทนของชาวตำบลวัดไทรนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณณที่นี้เป็นอย่างยิ่งค่ะ ขอบคุณนะคะ
อยากฟังแกนนำผู้ใหญ่บ้านหรือ สารวัตรกำนันเชิญเลยครับ เชิญเลยครับได้ครับขณะนี้ถ่ายทอดสดอยู่เชิญครับ
อ่ะพี่ใหญ่แจ๋วน่ะนั่งหน้าน่ะ
เชิญครับผู้ใหญ่แจ๋วก็ได้
พี่ใหญ่แหวว
คนไหนชื่อผู้ใหญ่แจ๋วยกมือขึ้น
อ่ะพี่ใหญ่แหววอ่ะพี่ใหญ่แหววอ่ะ
ผู้ใหญ่แหวว
ค่ะวันนี้ดิฉันนะคะในนามของผู้ใหญ่บ้านแล้วก็เป็นอสมของตำบลวัดไทรด้วยนะคะดิฉันดีใจนะคะแล้วก็ ที่ไปดูงานหลายๆที่ที่นี่ประทับใจ นะครับในผลงานของเขาดิฉันไม่แปลกใจเลยค่ะว่าที่นี่ทำไมถึงได้เป็นชุมชนที่เข้มแข็งอยู่ในหลักของเศรษฐกิจพอเพียง แล้วก็พึ่งพาตนเองได้ นะคะแล้วยังได้เป็นอสมดีเด่นระดับภาคกลางนะคะทั้งผู้ใหญ่บ้านนะคะแล้วดิฉันได้เห็นคือเป็นครอบครัวที่อบอุ่นนะคะและเป็นหมู่บ้านที่เข้มแข็งจากดิฉัน ดีใจและจะนำในสิ่งที่ไปดูงานวันนี้กลับไปปฏิบัติไปเป็นแนวนะคะไปเป็นแนวในการที่เราจะไปดูแลลูกบ้านเราให้สุขภาพดีนะคะแล้วก็มีความสุขอย่างยั่งยืน
ไอพี่นักข่าวสักคนครับพี่ อยู่ไหนไหน นี่เชิญครับเชิญครับ
ฝากพี่น้องทางอินเทอร์เน็ตเฟซบุ๊กที่กำลังดูเราออนไลน์อยู่ อย่าลืมนะคะที่นี่เป็นศูนย์เรียนรู้ที่อยู่ในโลกอินเทอร์เน็ตกว้างแล้วก็มีข่าวสารอะไรเราลอง search กันเข้ามาดูค่ะขอบคุณมากค่ะ
รายงานสดจากบ้านบ่อมะกรูดหมู่ที่ 7 ตำบลบ้านของอำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรีประเทศไทยครับปรบมือดังๆ แล้วก็กดไลค์อย่างนี้ครับถ่ายรูปสุดท้าย
กดไลค์ให้คนดีของบ้านเรา
อุ้ยมาบ้านบ่อมะกรูดเนี่ยทำรถ